ค่ำคืนนี้ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2025 เวลา 20 นาฬิกา อีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เสียงนกหวีดแห่งชะตากรรมจะดังขึ้น เกมสำคัญที่ทั้งประเทศลาวและแฟนบอลในอาเซียนจับตามอง จะลงสนามพบกับเจ้าภาพ และนี่ไม่ใช่แค่นัดธรรมดา แต่มันคือประตูสู่รอบต่อไป เหลือเพียง 2 นัดสุดท้ายเท่านั้นในรอบคัดเลือก ประตูชัยอีกหนึ่งครั้ง เท่ากับการยืนอยู่ริมเส้นรอบถัดไปทันที ไม่มีคำว่าเผื่อ ไม่มีคำว่าสำรอง ไม่มีคำว่าถอยหลัง มีเพียงคำเดียวที่ทุกคนในทีมรู้กันดี ต้องชนะ เกมที่ผ่านมาลาวพิสูจน์ให้ทั้งเอเชียเห็นแล้ว หากเรามองย้อนกลับไปยังเกมก่อนหน้า ทุกคนจะเห็นสิ่งหนึ่งชัดเจน ลาวไม่ใช่ทีมรองบอลอีกต่อไป รูปแบบการเล่นที่แน่นขึ้น การยืนตำแหน่งที่มีวินัย การต่อบอลที่ไม่ตื่นตระหนก การเข้าปะทะที่ไม่หนี ไม่ถอย และที่สำคัญ สายตาของนักเตะลาวในสนาม มันไม่ใช่สายตาของทีมที่กลัวใคร แต่มันคือสายตาของทีมที่เชื่อว่าตัวเองชนะได้ แท็กติกในเกมที่ผ่านมา ลาวทำได้ยอดเยี่ยม การขึ้นบอลจากแดนหลังมีระบบ แบ็กเติมเกมอย่างมีจังหวะ ไม่สุ่ม ไม่เสี่ยงเกินไป กองกลางคุมจังหวะได้ดี เปลี่ยนเกมรับเป็นรุกได้เร็ว การวิ่งทำทางของกองหน้าไม่หยุดนิ่ง ทุกจังหวะคือการวิ่งเพื่อทีม ทุกการเคลื่อนที่คือการเปิดโอกาสให้เพื่อน และที่แฟนบอลภูมิใจที่สุดคือ หัวใจนักสู้ไม่มีหมด คืนนี้ เกมจะยากกว่าเดิม แต่หัวใจต้องใหญ่กว่าเดิม คีร์กิสถานคือเจ้าภาพ เสียงเชียร์จะกดดัน บรรยากาศจะตึงเครียด สภาพอากาศสนาม เสียงโห่ เสียงกลอง เสียงตะโกน ทุกอย่างล้วนเป็นแรงกดดันที่รอทดสอบหัวใจนักเตะลาว แต่จงจำเอาไว้ให้ดี อย่าประมาทแม้แต่ 1 วินาที มีสมาธิในทุกจังหวะของเกม ส่งบอลให้แม่นยำ วิ่งสวนให้เร็ว อย่าเสียบอลง่าย อย่าเล่นตามอารมณ์ อย่ากลัวชื่อเสียง อย่ากลัวเสียงเชียร์ของเจ้าถิ่น เพราะในสนาม 90 นาทีไม่มีคำว่าประสบการณ์ ไม่มีคำว่าประวัติศาสตร์ มีเพียงใครนิ่งกว่า ใครแม่นกว่า ใครใจสู้กว่า เท่านั้นที่ชนะ เสียงเชียร์จากขอบสนามยังคงดังไม่เปลี่ยน ไม่ว่าสนามจะอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่าคืนนี้จะอยู่ในประเทศใด แต่สีแดงน้ำเงินของธงชาติลาว ยังโบกสะบัดอยู่หลังจอ อยู่ในหัวใจ อยู่ในลมหายใจของแฟนบอล จากเวียงจันทน์ จากปากเซ จากสะหวันนะเขต จากแขวงเล็กแขวงน้อย รวมถึงแฟนบอลชาวไทยที่ส่งใจให้เพื่อนบ้านด้วยความจริงใจ ทุกเสียงกำลังตะโกนไปพร้อมกันว่า สู้ๆ ลาว พวกคุณไม่ได้สู้ลำพัง พวกคุณคือทีมที่คู่ควรกับชัยชนะ นักเตะทุกคนในทีมชุดนี้ไม่ได้เป็นเพียงนักฟุตบอลธรรมดา แต่พวกคุณคือตัวแทนแห่งความหวังของคนทั้งชาติ พวกคุณคือเด็กหนุ่มที่ซ้อมภายใต้แดดร้อน ล้มแล้วลุก เจ็บแล้วยังฝืน แพ้แล้วไม่ยอมแพ้ต่อหัวใจตัวเอง ทุกเหงื่อที่ไหลออกมา ทุกก้าวที่วิ่งในสนาม มันไม่ได้วิ่งเพื่อตัวเองเพียงคนเดียว แต่มันวิ่งเพื่อชื่อเสียงของประเทศลาวทั้งประเทศ คืนนี้ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า ความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะความกดดันได้หรือไม่ และเมื่อถึงเวลานั้น เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เราจะยืนตรงชูกำปั้นขึ้นสู่ฟ้าและตะโกนพร้อมกันสุดเสียงว่า พวกคุณทำดีที่สุดแล้ว พวกคุณคือความภูมิใจของพวกเรา แต่ในค่ำคืนนี้ หัวใจของแฟนบอลทุกคนมีคำตอบเดียวกันอยู่แล้วคือ เราหวังว่าพวกคุณจะผ่านทุกอุปสรรคในครั้งนี้ได้ และพวกคุณคือทีมที่คู่ควรกับชัยชนะในค่ำคืนนี้ที่สุด 20 นาฬิกา คืนนี้ ประวัติศาสตร์กำลังจะถูกเขียนขึ้นอีกหน้า ลาวจะสู้ และทั้งอาเซียนจะเป็นพยาน นักเตะหนุ่มลาวพันธุ์ข้าวเหนียวสู้ๆ นะครับ.